ด้านหน้าด้านในฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่าลืมน้ำปลาปะโถ
<laughs>
มึงให้กูเคิร์มไปทำไมอ่ะ
เลขเข้ามาครับที่ดินราคาถูกอยู่ตรงนี้แล้วครับ5ไร่ครับผมไร่ละ260,000
ยกแปลงอ่ะ
ยกแปลงครับผมไร่ละ260,000ยกแปลง 1,300,000 5ไร่เต็มๆแล้วถนนแบบเนี้ย
5 ไร่เต็มๆโอ้โห
ถนนคอนกรีตเลยนะ2เลนสวนได้แล้ววิวเขาหน้าหลังล้อมไปหมดเลย
ไฟฟ้าประปามีไหม
ไฟฟ้าประปามีครับผมอยู่หน้าแปลง
แต่ยังเป็นแรงสูงอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ถูกต้องหน้าแปลงมีประปาผ่านแล้ว
ขุดหากันไหมล่ะ
ได้เนาะเนี่ยเป็นแปลงข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยนี่เหรอ
นะ ติดคอนกรีตเท่าไหร่
ติดคอนกรีตหน้าถนนเนี่ยประมาณสัก30 เมตร
ลึกเท่าไหร่ครับ
นี่ด้านหน้า30ลึกเข้าไป250 เมตรนู่นนั่นนะ
เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมลุง
เอายาวไปเลย
สวยๆว่างั้นเถอะวันนี้เรามาขายคือแบบขายช่วยเลยว่างั้น
ช่วยคุณพี่เขา
นะแถวนี้เขาขายกันไร่ละ300,000 กว่าเนาะมันมีหลากหลายธงเนาะมันมีหลากหลายธง ครับคือเราตีให้เลย300,000
แต่แล้ว
กว่าแน่นอน
ใช่
วันนี้เราช่วยเขาเขาเดือดร้อน
โปรสำหรับเดือน6
6 เดือน6ใช่ไหม
ใช่ปะ มันไม่ใช่ของลาซาด้านะเฮ้ย
ทำเป็นลาซาด้าเลยเนาะเอาละกันใครชอบที่สวยที่ถูก ก็จัดมาเลยนะครับผมแปลงนี้5ไร่เห็นวิวเขาแบบนี้เป็นโฉนดคุดแดง
ใช่ อ่ะ
นะครับอยู่ที่ไหนลุง
ตำบล
น้อง
อะไรวะเนี่ย
ประดู
อำเภอ
เลาขวัญ
แล้วมึงถามกูทำไมอ่ะจังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรี
หลอกยอกยอก แม่ใครจะมาที่รีวิวแล้วจะไม่รู้จักที่บ้าแล้วมั้ง
ก็นี่ไงเขินๆอยู่นี่ไง นี่เลยชุมชนเข้าไป300 เมตรเนาะ
วัดหนองประดูเอ้ยหนองปลือหนองปลือ
วัดหนองประดู วัดหนองปลือ
ติดแต่ตำบลหนองประดูกับอบตผ่านมาเมื่อกี้เนี้ย
แปลงนี้อยู่ใกล้ๆกับวัดหนองปลือ300 เมตรเท่านั้นเองนั่นชุมชนใหญ่ก็อยู่ตรงนู้นเองลุง
300 เมตรลงโรงเรียน ใช่
เซเว่น7 กิโลเมตรครับ นะที่ถูกจริงนานๆจะมาทีก็ต้องช่องนี้
289 Lady Channel ที่ดิน
ครบ
สวยครบ
ครบวงจร
จบใน ในที่เดียวกัน
สวยกบจบในที่เดียวประมาณนั้นแหละเนาะ
มึง อะไรวะเขาเรียกอะไรนะ คำให้มันกูพูดยากอ่ะ
ประมาณนั้นเนาะ